สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันสําหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะครับโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพแล้วเป็นไอเทมเด็ดห้ามพลาเลยครับนี่ก็คือเบเลโซ่กาแฟนะครับมีสารสก,กัดนะครับจากสมุนไพรถึง29ชนิดช่วยบารุงเรื่องสายตานะครับแล้วก็ลดความดันโลหิตรวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถดื่มได้นะครับเพราะว่าจะมีส่วนผสมที่เรียกได้ว่าเป็นตัวครีมเทียมนะครับ จากน้ำมันรำข้าวนะครับแล้วก็ย่าหวานเราไม่ได้ใส่น้าตาลอย่างนี้ครับต้องง่ายๆเลยนะครับแล้วก็แบบว่าใส่น้าร้อนนะครับใส่น้ําร้อนนะครับใส่น้ําร้อนปุ๊บแล้วเราก็แบบว่าฉีกแล้วก็ชงได้เลยนี่ครับว,ว้าวชอบอะไรที่มันง่ายๆนี่แล้วก็แบบว่าใส่เลยนะครับนี่แล้วก็ชงเลยเพราะว่า ละลายง่ายนะครับแล้วก็รสชาติดีเวลาไปไหนนะครับก็พกพาสะดวกยิ่งแบบว่าเรามาต่างจังหวัดนะครับหรือว่าไปต่างประเทศบางทีไปดื่มกาแฟแล้วมันไม่ถูกใจถูกจริตนะครับก็นี่เลยครับว่าจะชอบมากการดื่มกาแฟของเบสซลคอฟฟ่นะครับใครที่แบบว่ารู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยแรงนะครับก็เลยแบบว่าเพิ่มเสริมกําลังรวมไปถึงคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนี่หรอนะแล้วก็อยากจะแบบว่าควบคุมน้ำหนักด้วย นี่นะครับหน่อยให้ดูสีนิดนึงอร่มสชาติแบบมันโดนน่ยคนรักกาแฟและแบบชอบดื่มกาแฟเวลาที่มันดื่มกาแฟที่ใช่และเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะสายตาที่สำคัญมากเลยครับเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นาการที่เราทํางานนักดูมือถือบ่อยๆหรือว่าเราต้องใช้สายตาเยอะ ตัวนี้ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะครับแล้วก็ตัวโกเองมีปัญหานิดนึงมากกว่าคนอื่นคือพวกแบบว่าเข่าข้าขอหรือว่ากระดูกอะไรพวกเนี้ยก็ช่วยในเรื่องของการทําให้เข่าข,ข้อเราในด,ดีขึ้นได้ด้วยครับนี่แต่สำหรับบางคนนะครับที่บอกว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับเราก็มีโกโก้ด้วยนะครับนี่เลยตัวโกโก้ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ใช้คลีมนเทียมนะครับจากน้ำมันํำข้าวเหมือนกันแล้วก็มีคอลลาเจนนะครับมีผงโกโก้รวมไปถึงนะครับมาตรฐานการผลิตเนี่ย ก็ได้โรงงานมาตรฐานนี้ใบรับรองการผลิตจากออยนะครับมีระบบป้องกันนะครับแล้วก็มีระบบประกันคุณภาพจาก GMP HACCP จากหน่วยงาน BSI โรง,งงานผลิตแบบระบบนะครับ Clean Room มั่นใจห่วงใยสุขภาพด้วยกาแฟเบลโซนะครับคือแค่เนี้เราก็มีความสุขแล้วที่เราแบบว่าได้ดื่มอะไรดีๆเพื่อสุขภาพเพื่อคนที่คุณรักเราก็สามารถไปให้เขาเป็นของขวัญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดีก็เอามาฝากแค่นี้ Cheers